หัวย่อย <laughs> ร้อนกันไหมผมร้อนมากเลยนะ ร้อนปานว่าเห็ดจะขึ้นนะครับผม แต่ผมว่าขึ้นแน่นอนนะครับผม หน้าผมนี่ เห็นไหม ปานว่าไปตากแดดหรือว่ากินเหล้าเลยนะครับผม ไม่ได้กินไม่ได้ตากแดดนะครับผมร้อนแสบหน้าเลย ก็ช่วงนี้ถ้าใครออกไปทำงานก็ น่าจะ <laughs> เป็นไงอะ เป็นลมกันทุกคนแน่นอนผมว่า ผมเคยออกวันแรก ตะคริวนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ขี้โม้นะครับผม โม้ไปเรื่อย ก็จะมาโชว์มะพร้าวที่เคียงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะครับผม จะให้มาดูฟอร์ม แล้วก็จะเปรียบเทียบราคา ประมาณนี้ไปดูกันเลย ก็ต้นนี้เป็นมะพร้าว น้ำหอม นี่ <laughs> ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับผม กะลาเห็นไหมลูก จ้อยหนึ่ง ก็มีดิน เลี้ยงรากอยู่นะครับผม ฟอร์มก็มีอายุระดับหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะเอารูปเปรียบเทียบจากที่ไม่ได้ฟอร์ม ก้านก็เริ่ม ก้านสั้นแล้วนะครับผมทรงนี้ ก้านแบบนี้พอดีนะครับผมความยาวของก้าน ประมาณนี้นะครับผม เลี้ยงรากอยู่ยังไม่โชว์ลำต้นยังไม่ได้ ใบเนี้ยสวย แต่ใบนี้กลับมาเป็นทรงยาวแก <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวก็ต้องกรีดไปเรื่อยไล่กรีดไปเรื่อยสร้างลำต้น ไม่เร่งนะครับผม เดี๋ยวใบนี้ปูดเดี๋ยวผมก็กรีด แต่ใบนี้ยังไม่อยากกรีดเลยสวยมาก แต่ใบนี้ก็มาไม่สวยได้ไงก็งงนะครับผมสวยมั่งไม่สวยมั่งก็ อะไรอะสลับกันไปนะครับผมเพราะว่ายังทำไม่เก่ง หรือว่ามันเป็นที่อากาศนะผมว่าน่าจะเป็นที่อากาศด้วย ตอนที่ทำใบนี้คือว่าอากาศยังไม่ค่อยร้อนเท่าตอนช่วงนี้นะครับผมช่วงนี้ร้อนมาก น่าจะเป็นที่อากาศด้วย ใบมันถึงห่อๆใบมันถึงไม่กลาง ถ้าใบกลางคือแบบใบมันสมบูรณ์ประมาณนี้นะครับผม ก็ต้นนี้รหัสอยู่55นะ จะรู้ว่าเท่าไหร่ <laughs> อายุไม่ค่อยเยอะแต่ฟอร์มสวย ใครเห็นถ้าตาถึงก็โอ้ต้นนี้สวย ก้านใบอะไร สวย มันมะพร้าวจริงเลย ถ้าเอาไปประกวดน่าจะติด ถ้ามีมะพร้าวน้อยๆนะ ก็สำหรับมือใหม่สำหรับผมนี่ก็ สวยมาก ถ้าคนเก่าๆมีไม้เก่าๆก็เบสิกเบสิกครับผมแบบนี้ นี่ตอนนี้เป็น มะพร้าว อะไรอะ ไฟภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเอ๊ะไม่ต้องเล่นละ <laughs> โกโก้นัทไฟเอ๊ะใช่ป่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมใบก็เริ่มกลางใบสมบูรณ์มาก เขี่ยงใบออกไปใบหนึ่งนะครับผม ใบที่เบี้ยวๆบูดๆแต่ก็สวยดีแต่ก็ต้องตัดสินใจเขี่ยงออก เพราะว่านี่ เพื่อจะให้กาบอันฝั่งนู้นนะฝั่งนี้นะครับผมสวย เดี๋ยวใบนี้ก็ต้อง เขี่ยงออก เอาไว้ลอกให้ใบนี้แตก จะแตกหรือเปล่าผมเป็นประสบการณ์แรกๆแต่ว่าไป กลางนิดมันแตกเลยนะครับผมนี่ ระวังไม่ให้ตัวแมลงหรือว่าอะไรมันมาเจาะ หรือว่าเหี่ยว ประมาณนี้ ก็ ต้นนี้มีค่อนข้างที่จะมีอายุ สำหรับมือใหม่หัดกรีด กรีดแค่เดือนเดียว ไม่ได้นะครับผม ระดับนี้นะ ระดับนี้ผมใช้ เริ่มแรกผมเขี่ยงไว้ ตามในคลิปตามใน TikTok เลยนะครับผมตามใน YouTube ผม อัปโหลดลงรูปนิ่งคลิป อัปเดตแต่ละคลิปตามขั้นตอนนะครับผมต้นนี้นะ ลำต้นก็ได้ประมาณนี้ อายุราวๆปีกว่า แต่ว่าไม่ถึง2 ปีนะครับผม แล้วก็ การดูแลรักษาก็ใช้ ถ้าบ้านๆก็ใช้ เครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ ผงชูรส บ้านๆนะครับผมมันเป็นโพแทสเซียมนะครับผม คนเล่นต้นไม้รู้กันทุกคนนะครับผม หรือว่าจะเอาให้มันดีเลยนะครับผมเป็นฮอร์โมน ต่างๆตามที่เราเลือกเลยนะครับผมอันนี้ผมใช้ช่วยนะ ใช้ช่วยหมดเกือบทุกต้นนะครับผม เพราะถ้าไม่ใช้ช่วยนะใบพวกนี้มันจะไม่สมบูรณ์ ถ้ามันเริ่มกลางเราก็หยุดฉีด เอ้ยยังไงอะ ถ้ามันกลางสวยแล้วนะครับผม <laughs> เราก็หยุดฉีดนะครับผมเดี๋ยวมันจะงามเกินไป แล้วใบมันจะใหญ่ กลับมาใหญ่เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ย่อส่วนลงมาแล้วก้านเกินสั้นหมดแล้ว ดูราก กะลายังไม่ได้ลง แลกเกอร์นะครับผมเพราะว่า เข้าไปดูงาน ของ ต่างประเทศนะครับผม อยากได้แบบของเขา แต่อันนี้ก็คนละเรื่อง <laughs> อยากได้แบบนั้นเลยนะใบเบย เปลือก เขาก็ไม่ปอกต้นเขาก็ยาว ก้านใบก็สวย ของประเทศ ไม่บอกประเทศนะครับผมเดี๋ยวจะหาข้อหาพาดพิงนะ ประมาณนี้อันนี้ก็เริ่มแตก ผมก็เฮ้อ กลัวมันจะเหี่ยว ก็ต้นนี้รหัสอยู่ที่70ต้องเข้าใจนะครับผม ว่า70คือเท่าไหร่ นี่นะ ตีรหัสถูกหรือเปล่าก็คอมเมนต์ได้นะครับผม ผมว่าคนตัวต้นเนี่ยผมว่าสวย ไม่รู้ว่าดูไม่ค่อยเป็นนะครับผมถ้ารู้จัก มือไม้อย่างผมว่าต้นนี้มันสวยแล้วครับผม เหมือนต้นมะพร้าวข้างบ้านผมเลยนะ นี่ เมื่อเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นข้างๆให้ดูนะครับผม นี่เห็นอย่าง ประมาณนี้เลยนะครับผม โอ้เห็นไหมกาบใบผมก็ไปแอบกรีดแต่ว่า ไอ้ใบที่มันสินออกนี่คือว่า มันจะโลมาปิดทางนะครับผมถ้าไม่ สินออกจะสวยมากกว่านี้นะครับผมจะทำให้ ลูกมันออก เร็วนะครับผมแล้วก็ลำต้นก็ไม่สูง ประมาณนี้ พวกนี้เป็นมะพร้าวใต้นะครับผมเป็นมะพร้าวงานแต่ง นี่ เอาไปประดับบ้านเป็นสิริมงคล เป็นมะพร้าวงานแต่งนะครับผม อันนี้เป็นมะพร้าวคนขยัน เอาไปประดับบ้านก็จะขยันเหมือนผม แหมผมขยันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ต้องเอาถึงขยันนะครับผมเอาแบบว่าจากคนที่ทำงานไม่เก่ง ก็พอจะทำงานเป็นแล้วนะครับผมมีคนเริ่มเชื่อถือนิดนึง ประมาณนั้นนะครับผมนี่รหัสกับความสวยครับบอกประมาณนี้นะครับผม ติชม คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม มือใหม่หัดทำ มะพร้าวบอนไซ ไทยแลนด์
Okay. Yeah.
โอ้โห อันนี้55รหัส เข้าใจนะว่าเท่าไหร่ <laughs> อันนี้70เข้าใจนะครับผม ประมาณนี้โอ้โห อยากได้เอาตังมา อ๋อ